ครับ สวัสดีครับ พ้อกันอีกคลิปครับผม จากคลิปที่แล้วขุด บ่แม่นขุด ไถบุกป่าให้ลุงเพิ่นมา ฮกฮก มีแต่ต้นไม้ มาไถของเจ้าของบาดนี้ ค่ำมา มาไถตั้งแต่บ่ายๆ พุ้นละ 15 ไร่ ว่าสิปลูกมื้ออื่นซะดอก ไถได้ละประมาณเกือบครึ่งแล้วล่ะ เบิ่งทรงสิบ่แล้วดอก สิเหลือไว้จัก 3-4 ไร่ หลานชาย เพิ่นอยากขับ เพิ่นหัด ผู้ถ่ายวิดีโอให้นั่นล่ะ เก่งอยู่เด้ล่ะ แป๊บเดียวคือลึงมือล่ะ เพิ่นดื้อนำล่ะ ดื้อนั่นดื้อนี่ ดื้อนำรถนำเรือ หัดให้เพิ่นพอได้ซอยตีนซอยมือซะดอก ค่ำมาเพิ่นก็เหยียบขนาด แต่ว่าก็ยังบ่เก่งอยู่ ยังบ่จักใจรถอยู่ เนี่ย ใส่เกียร์โลเด้อ ดินมันก้อนใหญ่แถวนี้ ดินก็กำลังซุ่มดีๆ สิปลูกได้บ่ล่ะพี่น้อง เป็นจั่งซี้ <laughs> ตายห่า โอ้ ยากก็ยาก โทษได้หลายเด้อ ยังหลายเติบตัวนี้ ยังประมาณ 3 ไร่ 4 ไร่อยู่ตัวนี้ ให้ภาพบรรยายครับ <laughs> เลิกเติบอยู่ดอกวะ ปีกายบ่ได้เลยแถวนี้ 15 ไร่ มันก็บ่เกิด หญ้าก็ขึ้น เอาหญ้าบ่ได้อีก มันสิแล้วจั่งใดเนาะ มันบ่ขึ้น มันบ่คุ้ม ฆ่าหญ้าต้องสองเทื่อสามเทื่อ เสียเบิดเลย เห็นบ่หญ้า ครึ้มมาคือฝนสิตก ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว <coughs> เด็กน้อยมันกำลังมัน ถามว่าเมื่อยบ่ บ่ เพิ่นย้านเฮาเปลี่ยนเพิ่น อ่ะ ครับผม บ่แล้ว สิคุมมันแล้ว ยังเหลืออยู่หน่อยนึง ถ้าจากหลานมันห่าวอยู่ ถ้ามึงห่าวกูก็จัดให้เท่านั้นแหละ ลุยเลยลูกเท่านั้นแหละ น้ำมันเบิด <laughs> ไถจนน้ำมันเบิด เติมน้ำมันแล้ว เอา เหลือบ่หลายว่าเหลือมาจักสองคอง คันซั่นก็สิได้ขอจบคลิปแค่นี้เด้อซั่นเด้อ มันสิขอเปลี่ยนมันก็บ่ให้เปลี่ยนแล้ว มันสิย่องเอง เพิ่นว่า เอา มื้ออื่นสู้ใหม่ มื้ออื่นปลูกมันหั่นนะ ก็เลยคุ้มมันแล้ว ขอบคุณหลายๆ ที่เสียสละเข้ามาเบิ่ง ขอบคุณเอฟซีทุกคน อยู่ดีมีแฮงเด้อ ฝากกดติดตาม ฝากซับสไครบ์ให้แหน่ เป็นกำลังใจให้ ว่าที่ผ่านมาก็ขอบคุณหลายๆ คลิปหน้าพ้อกันครับ สวัสดีครับ